มาค่ะทุกคนวันนี้ทนกระแสพะโล้หมูสามชั้นของพี่เอสุภาชัยไม่ไหวเลยต้องได้งัดสูตรของตัวเองมาทำเลยใครอยากได้สูตรตามตั้มมาสูตรนี้เป็นสูตรโบราณแม่ย่าเป็นคนสอนมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะสูตรของตั้มจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงแต่ใครไม่มีน้ำตาลทรายแดงใส่เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะจะผัดจนน้ำตาลเปลี่ยนสีแล้วเรามาตำสามเกลอกันเลยสามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะทุกคนตำให้ละเอียดแบบนี้เลยวันนี้ตั้มใช้หมูสามชั้นแบบเส้นนะคะประมาณหนึ่งกิโลค่ะได้มาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วก็ไข่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเคี่ยวของตั้มได้ที่แล้วตั้มก็หมูสามชั้นลงไปผัดต่อตามด้วยสามเกลอเลยค่ะทุกขั้นตอนต่อไปตั้มจะปรุงด้วยซอสฝาเขียวหรือซีอิ๊วขาวใส่เกลือใส่รสดีลงไปด้วยความกลมกล่อมที่ลงตัวใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แล้วก็คนคลุกเคล้ากันเลยค่ะใส่เครื่องพะโล้ลงไปด้วยก่อนจะเทไข่ลงไปเราเติมน้ำลงไปก่อนจากนั้นเราก็เตรียมไข่ที่เราปอกไว้เทลงไปเลยใส่ไข่ต้มลงไปแล้วปิดฝาเคี่ยวต่อประมาณสี่สิบนาทีเราก็จะได้พะโล้ฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะพะโล้ของเราได้ที่แล้วก่อนปิดแก๊สอย่าลืมใส่ผักชีหอมลงไปด้วยนะคะเพื่อความหอมพะโล้หมูสามชั้นไข่ของตั้มน่ากินไหมคะทุกคนสูตรนี้นะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีและหม้อนี้ตั้มใช้งบไปประมาณสามร้อยห้าสิบบาททุกคนว่ามันคุ้มไหมคะเอาไปลองทำกันได้เลยนะคะทุกคนสูตรนี้ใครทำก็อร่อยปรับสูตรตามใจชอบได้เลยค่ะเรามาลองชิมไข่พะโล้กันก่อนเลยค่ะว่าข้างในมันจะเป็นยังไง
เรา น้ำตาล คน ด้วย ค่ะ ด้วย หลัง พะโล้ คะ หอมไข่ไชเท้า ไข่ข้างในสุกกำลังดี อืม อืม
มาชิมหมูสามชั้นกันต่อเลยค่ะดูค่ะหมูสามชั้นเราจะเป็นหนึบๆเด้งๆยุ่ยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนน่ากินมาก
ได้ไหม ความฉ่ำ
ถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากได้เมนูใหม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มหน่อยนะคะพะโล้หมูสามชั้นค่ะทุกคนอุ้ย
เอาอย่างนี้เลย
หม้อนี้สามร้อยห้าสิบบาทโอ้ย
สองทัพพีละสามทัพพีอ่าสามทัพพี
สามทัพพี โอ้ย
นับเบิ่งเอาเด้อจักฟองจักหน่วยจักตอน
สี่ทัพพี
สี่ทัพพีหม้อเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบบาท
<laughs> พูดจริงๆนะครับห้าทัพพีใช่ไหมเกียร์หกหรือว่าหกทัพพีนี่เอาเบิ่งเอาแต่ว่าก็
โอ้โหหกแล้วหกหกหกทัพพี เจ็ดทัพพี
<laughs> นี่
หืมอุ้ยกระเด็น
อ่าทัพพีสุดท้าย
มีน้ำไหมเธอ
นี่สวยหรู
โอ้โห
สุดยอดบ่ล่ะเป็นยังไงสุดยอดบ่ล่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทได้ถาดบักใหญ่ได้หม้อบักใหญ่เลยค่ะทุกคนพะโล้หมูสามชั้นหมูสามชั้นหนึ่งกิโล
<laughs> แบบคือเราทำเองแหละมันเลยได้แบบนี้เพราะว่าปกติก็ทำอยู่แล้วนะถ้าใครติดตามเราตลอดเนาะก็จะแบบนี้เลย
สูตรของเราเป็นสูตรโบราณโบราณค่ะ
อืม
อืม
เนื้อกับหนังมันจุยซี่มากเลยบิ๊ก มันนุ่มมันแบบละมุนอ่ะมันฉ่ำ
ละมุน ละลาย
อืมละลาย มันละลายมันฉ่ำ
อืมใครจะบอกว่าพอดีมาก อันนี้ไข่กี่ฟอง
ไข่สิบห้าฟอง
สิบห้าบ่ ว่ามันเกินบ่ นับเบิ้งดีๆ
ไข่ ร้อยหนึ่งอ่ะ
นี่อันนี้คือไข่
ไข่ยี่สิบฟอง
เนื้อไข่พอดีนะครับผมไม่แข็งมาก
ไข่ยี่สิบฟองร้อยหนึ่ง
อืม สุดยอด
ไข่ยี่สิบฟองร้อยหนึ่ง สามเกลือพวกอะไรเงี้ย เครื่องเทศเรื่องอย่างห้าสิบบาทเจ็ดสิบเขาอยู่ รวมกันเป็นสามร้อยห้าสิบบาทเกือบสามร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม เห็นเป็นประเด็นดราม่าแบบว่าพะโล้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอยู่ที่ความพึงพอใจสำหรับผมนะ
แต่มันก็ใช้เวลาเคี่ยวนานอยู่นะหนึ่งชั่วโมง
ตั้มทำชั่วโมงกว่า
แล้วตั้มทำชั่วโมงครึ่ง
อันนี้เป็นสูตรที่แบบ แม่สอนตั้มเลยแม่บิ๊กสอน แล้วครอบครัวทำพะโล้แบบกันแบบนี้ทุกคน
แม่บิ๊กเป็นคนสอนที่แรกแต่ก่อนเฮ็ดน่ะกะเฮ็ดบ่เป็นค่ะ มาอยู่กับเพิ่นเพิ่นเลยสอน พะโล้ บิ๊กจะติดใจที่ตั้มทำพะแนงครั้งแรก ให้กินหมักหมักต่ำเลย
อืม
เพิ่นเราว่าพะพะแนงของตัวอร่อยเหมือนที่แม่เขาทำเลยว่ะซานเหมือนเด้อ
ดูความน้ำเนาะ และคือแบบแทบจะไม่อันนี้เลยครับบีบไปเฉยไหมแตกกระจายกระจุย นี่แหละ
เราพะโล้เป็นอีหยังที่อุ่นแล้วอุ่นอีกแฮ่งแซ่บ
อืม
มันสิเข้าเนื้อไปเรื่อย
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ เชิญชวน
กินได้เป็นอาทิตย์
ของขวัญมักแห้ง <laughs> เงี้ย
สามครอบครัว
เดี๋ยวอัน
คำนวณเอาว่า หมูกี่ชิ้นที่ผมเอาเข้าปากไปแล้วมันเหลือกี่ชิ้น แล้วหมูชิ้นเท่าไหน
ก็กิโลหนึ่งอ่ะเธอ
อืมก็ดู นี่หมู นี่ฝ่ามือนี่กำปั้น
ชิ้นพอดี น้ำขลุกขลิก แต่ของพี่เอกสูตรใต้ไงอร่อยพี่กี้บอกอร่อยจริงๆเธอ
อืม
แสบแห้งจะต่ำกันแล้วป่ะ จนกับทนกระแสบ่ไหวเอง
อืม
แต่ถ้าอร่อยมันยินดีจะจ่ายอยู่แล้วไงบิ๊ก
ใช่ พะโล้น่ะสำหรับผมอ่ะแค่น้ำเข้มข้นก็โอเคแล้วครับจบเลย
อื้อหือ
อืม
เบิ่งเนี่ยมันกินได้เบิดตอนอะลูกตั้มว่าแต่มีหมูของขวัญจะไม่ค่อยชอบจะชอบแต่ไข่ไม่งั้นตั้มก็เลยได้ใส่ไข่เยอะหน่อย
อืม
ว่ามันกินไม่ได้มาเขาดีใจว่าสันได้ว่าแม่สิเฮ็ดอันพะโล้ให้กิน
กินไปแล้ว แม่ม
บอกกลับมาว่าติ
ดีใจครับ
<laughs> ฝนตกค่ำ
ดีใจครับดีใจเนี่ย ชอบแบบว่าผมอ่ะ ถามว่าอวยเนี่ยอวยอวยเมียอวยแม่จริงๆนะว่าเขาทำอร่อยจริงๆแบบมันถึงเครื่องอะทำถึงเครื่องถึงขิง
เขาอาจจะว่าแต่ว่าโพดว่าโตอวยเมีย
พวกอวยเมียสิอวยไป แต่ก่อนนะผมกับตั้มนะผมจะบอก ทำไมถึงเนี่ยทำอาหารที่ลุงบอกว่าทำเออตั้มทำอร่อย สมัยแต่ก่อนนะ ผมตื่นตีสองตีสามเที่ยงคืนกันทำมาทำกับข้าวแล้วก็ขายเป็นออนไลน์ โพสต์ขายในเฟซตัวเองแล้วก็วิ่งส่งในอุบลขึ้นเส้นทันสมัยแต่ก่อนอุ้มลูกขึ้นขายเหมือนละต้องเทือกับร้อยออเดอร์
บางมื้อรับ
โพสต์อ่ะใช่
ข้างนอก
พะโล้นี่ยิ่งหายดีอะบอกเลยเต็ม
ขายไม่แพงแล้วแต่ก่อนส่งฟรีด้วยนะ ส่งฟรีแบบ
แม่นถุงละห้าสิบบาท ห้าสิบหกสิบตรงฟรีพร้อมห้าสิบบาท
ส่งฟรี
ได้หลายพร้อม ก็เลยแบบว่าเลยเห็นคนเลย
และ
คนถามก็เยอะแหละว่าทำไมตั้มทำกับข้าวเก่งจัง ก็เรียนรู้แหละ
มันเกิดจากประสบการณ์เกิดจากประสบการณ์แล้วก็ อ่าแม่แม่บิ๊กบอกถ้าแม่ตั้มบอกไม่มี
อืม
พ่อแม่ตั้มเป็นคนที่เนากินบ่แซ่บแล้วก็แล้วจืดกินจืด
คือ
แล้วก็บ่ค่อยได้มีประสบการณ์อะไรหยังนอกจากป่น
อืม
<laughs> ป่นแค่นั้นล่ะค่ะ
บ้านตั้มเป็นเจอ
แม่เรื่องนี้เปิด
บ้านบิ๊กรสชาติจัด
แต่ว่าแม่บิ๊กบอกมาแม่บอกบอกเราบอกมาแต่เฮาก็มาปรับเตกับปากของเฮานำอะนะคะบ่ได้เป็นถึงสูตรแกแต่ว่าเรามา
อืมอืม
ปรุงแต่งเอาตามรสมือของเรานะบิ๊ก
อืม แซ่บเลยเมนูเพิ่มคอลลาเจนนะ
เขาได้หนังมานะ
อืม
ลูกกินหรือยังเมื่อกี้นะ
อืม ครับ
สูตรนะคะถ้าใครอยากเบิ่งอ่ะกดเข้าไปที่โปรไฟล์ได้เลยนะคะตั้งให้ไว้อยู่นะ เมื่อวานไอ้มือนี่แหละเนาะ
อืม
มือนี่แหละลองกดเบิ่งมากกับกดไลค์กดแชร์นำค่ะเพราะว่า กว่าสิได้เฮ็ดแต่ละเมนูพี่น้องหาแบบเวลาว่างยากๆเนาะบิ๊กเนาะ สองสามชั่วโมงกว่าจะเสร็จแล้วก็จะกว่าจะตัดกว่าจะมาพากนะคะ ก็คือแบบบ่ได้แพงสูตรจักเม็ดเลย ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วก็กินใส่ปากมานั่งทายนี่ง่ายอยู่ แบบยอมใจคนที่แบบมีสูตรนำนะคะ อันนั้นเพิ่นเก่งค่ะ
สมัยแต่ก่อนผมทำกันก็ทำแบบสูตรลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆในเพจเก่า แล้วก็ใน YouTube ย้อนไปเก่าๆนะคือจะไม่ได้สไตล์มานั่งกินเนี่ยจะเป็นทำอาหารก่อนแล้วก็จะมานั่งกิน
และอีกอีกอนาคตมีแน่นอนค่ะว่าต้องต้องทำสูตรอาหารแต่ละอย่างแต่หลากหลายกว่านี้
อืม มันไม่อำนวยเหรอ
ด้วยพื้นที่
แต่ก่อนอยู่บ้านเก่า
ใช่อยู่อืม
อยู่อยู่บ้านนอก พื้นที่มันกว้างก็เลยแบบโยกมุมกล้องง่ายครับ
มันกว้างเนาะมันบ่อุดอู้ไง
มันเลยธรรมชาติครับ
อันนี้น่ะแบบครัวมันบ่มีนำค่ะ คือมันเป็นครัวมันไม่ได้เป็นครัวเปิด แล้วก็
อืม
บ่ได้เป็นครัวเลยนะคะบ่ได้บิ้วบ่ได้หยังบ่มี
ป้าสินนี่ไหมอืมดูมันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะหลุดอยู่แล้วไหมฉีกเบาๆเนี่ย
ถ่าน นี่ก็กินจนว่า
บีบเบาๆบีบเบาๆฉีกออกทั้งหนังทั้งนี้เห็นไหมหลุดหมด
ผู้เฮ็ดนี่สิได้บ่ค่อยกินปานใด
<laughs> เสียบ
คือตำเฮ็ดหลายมื้อนี้ญ้อนว่าอั่นแม่ย่าเพิ่นสิมาตั้งแต่กาฬสินธุ์ค่ะ
อืม
ตำโทรไปถามว่าเพิ่นจะมามื้อใดก็เลยว่าเดี๋ยวตำเฮ็ดพะโล้เผื่อเพอทางพู้นก็เฮ็ดคือกันเดะ
ครับ อืม
พี่หนุ่ยพี่เบียร์ก็ทำเหมือนกัน แต่เขาก็ทำเผื่อ เพื่อแบบพ่อกับแม่มาจั่งซี้ก็แบบฟิตไว้นะ เพอเพิ่นมักกินคือกันค่ะเมนูง่ายๆ
อืม อิ่มละ ไม่ไม่ไม่กินหมดหรอกครับใครกินหมดกินเลยผมไม่กิน <laughs> กินเท่าที่อิ่ม
<laughs> วินบ่ถ้ามันกินเบิดก็วินแล้วเนาะ
อืม
เอาพี่น้องคะที่เหลือก็สิ
หลายเป็นโล
ไปอ่าไปอุ่นไว้แล้วก็แพ็คแพ็คเป็นกล่องเข้าในช่องฟรีซไว้
อืม
อยากกินมาอุ่นต่ออยากกินมาอุ่นต่อ จะบอกว่าเป็นเมนูที่อุ่นซ้ำยิ่งอร่อยเหมือนกับพะแนงเลยเนาะ
นะ
แม่นค่ะ เมนูต่อไปถ้าอยากได้เมนูหยังเสียเดี๋ยวตำจั่งสิหาสูตรมาฝากนะคะ
มันเกี่ยวไปนะ
เอาพี่น้องคะทำรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตามกับบิ๊กน้ำจ้าไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า